กลับมาพบกันอีกแล้ว กับ Tombo R วัน นะครับ
ครับ
ลำโพงที่เป็นไลฟ์สไตล์ของทาง K Studio นะครับ คราวที่แล้วเนี่ย
เราทิ้งท้ายเอาไว้
ทิ้งท้ายไว้ว่าเราจะมาพูดกันต่อเรื่องของตัวตู้นะครับคอนเซปต์การออกแบบของทาง Tombo เนี่ยคราวที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องดอกไปเนี่ย
ครับ
ว่าเป็น ceiling ใช่ไหมฮะแล้วก็ขนาดของวูฟเฟอร์เนี่ยมันประมาณ
อืม
ห้านิ้ว
ห้านิ้วครึ่ง
ครึ่งนะครับซึ่งซึ่งโดยธรรมชาติของดอกลำโพง ceiling เนี่ย มันก็จะตอบสนองความถี่ต่ำได้ไม่ลึกเท่าไหร่
ครับ
นะครับแต่ว่า เจ้า อาร์ วัน เนี่ย จากสเปคที่ดูเนี่ยทางผู้ผลิตเนี่ยเขาระบุเคลมไว้ว่ามันลงความถี่ได้ถึง สี่สิบ เฮิร์ตซ์เลย
อืม
นะฮะ ซึ่งความลับของมันก็อยู่ที่ตัวตู้นี่แหละนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นที่มาของว่าทำไม อาร์ วัน ถึงมีตัวตู้ปริมาตรตู้ที่ใหญ่
โดยทั่วไป ลำโพงก็จะเน้นหน้าแคบ
ครับผม
แล้วก็มีด้านลึกที่ลึก
ครับ
อ่า มีความสูงก็ ระดับ อ่า เขาเรียกประมาณหนึ่ง อยู่อยู่ที่ว่าปริมาตรภายในที่
ครับ
ที่แต่ละผู้ผลิตดีไซน์ Tombo R วัน เนี่ยใช้ด้านตู้ที่แคบ
อืม
ถ้าคุณดูจากในรูปนะฮะ
ครับ
จะมีความลึกไม่มาก
อืม
เพื่อที่ว่าเอาไปวางอยู่บน เชลฟ์หรือชั้นหรืออะไร
ครับ
ไม่เกะกะ
อืม
ไม่กินพื้นที่ออกมามากเวลายื่น
อ๋อ
ยื่นออกมา
ครับ ครับ
อ่า เหมือน เหมือนว่าเป็นส่วนหนึ่งของผนังของตู้ไปได้
อืม
ก็เลยต้องชดเชยด้วยการมีความสูงที่สูง
อืมเพื่อให้ได้ปริมาตรที่ต้องการนะฮะ
อ่าแล้วก็มีความกว้างที่มากพอเมื่อเทียบกับขนาดของดอกลำโพง
ครับ
คุณจะเห็นว่าดอกเนี่ยไม่ได้ใหญ่ ตู้มันน่าจะเล็กกว่านี้ได้
ใช่ครับ
จริงๆก็ทำได้นะครับ แต่ว่าเบสก็จะน้อยลงไปอีก
อืมใช่แล้วก็
นี้เขาก็เลือก
ครับ
ที่จะ ให้การตอบสนองความถี่ของสูง เสียงกลางแล้วก็ย่านต่ำเนี่ยมีอย่างเหมาะสม
ครับ อืม
เพียงพอ
ก็คือเรียกว่าออกแบบโครงสร้างตู้ปริมาตรตู้แล้วก็ ระบบท่อ port เนี่ยเขาจูนเสียงมาเพื่อรีดความถี่ต่ำ
ครับ
นะครับให้ได้ตามที่ ต้องการนะครับ
ผมจำได้ดูเหมือนตอนที่เราไปเยี่ยมโรงงานเนี่ย ด้านในเนี่ย
ครับ
คือถ้าคุณดูจากรูปเนี่ย ข้างนอกเนี่ยเป็นทรงสี่เหลี่ยม
อืมครับผม
ข้างในมีการคาดดามอย่างดี
ครับ
แล้วในจุดบางจุดเนี่ย
ครับ
เขาเรียกอะไรเหมือน สไลด์โค้ง
อืม
เซาะล่องเซาะมุม
ครับ
เสริมความแข็งแกร่งไปด้วยแล้วก็ให้เสียงเนี่ยเวลาลม
ครับ อืม
ข้างในอัดอากาศเนี่ย
ครับ
ไหลเวียนเนี่ยสะดวก
อืม
ไม่ติดขัด
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญ
คือ มันจะมีดีเทลที่เฮียเขาใส่เข้าไปเนี่ย
ใช่ครับ
มากมายนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดได้ดู ภายในของมันเนี่ยก็จะรู้ว่ามันมีเทคนิคมากมาย
ครับ ใช่
ที่จะจูนเสียงมันนะครับ ทั้งบอกว่างานตู้เนี่ย ความหนาของไม้เนี่ย
อืม
ผมว่า
หนามาก
หนามากแล้วก็แข็งแรงมากๆเลย
ครับ
นะครับ ตู้ลำโพงที่จะใช้ความหนาระดับเนี้ย ไม่ค่อยมีนะ คือเน้นความ แข็งแกร่งสุดๆ เพื่อให้มัน เรียกว่าถ้าถ้าดอกลำโพงเนี่ย อยู่บนตู้ที่มันมีความแข็งแรงแข็งแกร่งเนี่ย การทำงานของมันเนี่ยมันก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพนะครับ
ใช่
เสียงก็จะสะอาดขึ้น
ครับ
ไม่มีเสียง ตู้จากตู้มารบกวนนะครับ ตัวแผงหน้าเนี่ยที่เราเคยคุยกันไปแล้วว่าเขาเฮียใช้ไม้จริงในการทำเนี่ย เหมือนกับว่างานตัด ทุกอย่างเนี่ยเขาก็ใช้ ซี เอ็น ซี
อืม
นะครับ เพื่อให้มัน มีความเท่ากันทุกทุกทุกแผ่นทุกชิ้น
ครับ
นะครับ อย่าง ตัว ที่เป็นคล้ายๆกึ่งปากฮอนข้างหน้าก็ เอียงในองศาที่เท่ากัน
คือการใช้ ซี เอ็น ซี มาเนี่ยเมื่อ
ครับ
องศาทุกองศาเนี่ย มันแน่นอน
ครับ
นะฮะเท่ากันก็คือเป็นทรงกลมแล้วก็กระจายออกในความ slope ที่เท่าๆกันทั้งหมด
ครับผม
เสียงเวลาที่กระจายออกก็จะเป็นอิสระ
อืม
ถ้าคุณลองนึกภาพว่า เอาแผงไม้เนี่ยมาใส่มือ
ครับ ครับ
ค่อยๆตะไบเลื่อยไปทีละนิดทีละนิดแล้วก็ใช้ตามาเล็งอย่างนี้นะฮะ
อืม อืม
คือ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะตรงได้ขนาดไหน
โอ้ ยาก ยากมากนะครับ
ใช่ครับ ก็เป็นการเสริมความแข็งแกร่งไปด้วยในตัวคือแทนที่ลำโพงนะฮะจะติดอยู่กับตู้
ครับ
ก็ไปติดอยู่กับแผ่นไม้ด้านนี้
อืม
ก็เป็นความแข็งแกร่งแล้วก็ได้เรื่องของดีไซน์ที่
ครับ
ที่แปลกออกไปอีกเลยคือถ้าลำโพงติดอยู่บน
อืม
ตู้เฉยๆ
ครับ
สีเทานี่นะฮะไม่มีแผงไม้สีนี้
อืม
ก็จะดูเหมือน
อ๋อใช่มันก็จะดูไม่น่าสนใจเนาะผมว่า
โล้นๆไปเลย ครับ
นะฮะ
อันนี้พอมามีเป็น สีไม้เลือกสีได้อย่างที่เราเคยบอกไปนะฮะมันก็จะดูตัดกับ
ครับ ครับ อืม
ตัวตู้ปกติ
ครับ
ก็จะทำให้ลำโพงเนี่ยเหมือนลอยออกมา
ครับผม
แล้วก็สวยงาม
ครับ เดี๋ยวเราจะหันด้าน
ครับ
หลังให้ผู้ชม ท่านผู้ชมดูนิดหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ
หมุนได้เพราะว่า
อ่าด้าน
ข้างล่างเขามีหมุดยางนะครับไม่ต้องกลัวว่าเป็นรอย
ครับ นี่นะฮะ อ่า ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีการยึดแผงหลังด้วยน็อตนะครับ ซึ่งตัวใหญ่มากเลย แล้วก็แข็งแรงมากนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีขั้วต่อลำโพงนี่ก็ ผมว่าเกรดดีเลยนะ เป็น
ครับ
single wire ที่มีความแข็งแรงเลย แล้วก็จะเห็นท่อ port ด้านล่างนะครับ
อืม
อันเนี้ย ซึ่งเราลองกันมาแล้วเนี่ย เห็นท่อ port อยู่ข้างล่าง อยู่ด้านหลังอย่างเงี้ย แต่สามารถวางชิดผนังได้นะครับ
ชิดผนัง
ไม่มีปัญหา นะครับ แม้ว่าจะมีพื้นที่จำกัด เดี๋ยว
ก็เป็นการออกแบบที่ถูกต้องตามเจตนาของผู้ผลิตเนี่ยที่ต้องต้อง
อืม
ที่ต้องการ
ครับผม
ว่าให้วางง่าย
ครับ
จัดวางง่ายไม่ยุ่งยาก
เดี๋ยว คลิปหน้า
ครับ
เราจะ ไป ดูเรื่องของการ set up กันนะครับว่า
ครับ
เจ้า อาร์ วัน เนี่ย
จริงจริงหรือเปล่า
สามารถ set up ได้ในทุกสถานการณ์จริงหรือเปล่า เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ
ครับ